สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็ สวัสดีชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะวันนี้เป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์นะคะไพ่จะคุมเนื้อหาแต่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ถึงสิบห้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะขอขอบคุณทุกการติดตามทุก subscribe ไลค์แชร์นะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ อาจารย์ขออนุญาตนะคะเทพเทวดาครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวท่านเจ้ากรรมนายเวรของท่านขอให้เปิดทางอาจารย์ทำนายทายทักดวงชะตาท่านได้แม่นยำชัดเจนตรงประเด็นนะคะ ค่ะเรามาอ่านดวงภาพรวมก่อนนะคะว่าไพ่ออราเคิลชุดแสงสุขนะจะอ่านดวงของชาวตุลว่าอย่างไรนะคะ ไพ่ประจำตัวท่านใบที่หนึ่งโอ้โหขึ้นไพ่แบบสวยงามนะคะไพ่โดดเด่นมากก็คือไพ่องค์พระพิฆเนศนะคะประทานพรประทานความสำเร็จสมหวังให้กับท่านนะคะท่านไปขอพรได้นะท่านจะได้ในสิ่งที่ปรารถนาและต้องการเพราะท่านเป็นเทพแห่งความสำเร็จนะคะ ใบที่สองค่ะในเรื่องการเงินนะคะ ไพ่ใบนี้นะถ้าแปลในเรื่องของการทำมาหากินไม่ว่าท่านจะทำอาชีพอะไรอยู่ก็ตามนะคะไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงการทุ่มเทในเรื่องของการทำมาหากินของท่าน นะงานไม่เสร็จไม่เลิกเอางานกลับมาทำที่บ้านก็ได้อาจารย์ไม่ได้แปลเสียนะคะเพราะเราพูดในตำแหน่งการเงินเราไม่ได้พูดในเรื่องของไสยศาสตร์นะคะเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้จะแปลความหมายในเรื่องของทำอะไรจริงจังมุ่งมั่นทุ่มเทนั่นเองนะคะในตำแหน่งการติดต่อประสานงานนะอาจจะมีความไม่เห็นด้วยความขัดแย้งได้บ้างนะคะแต่นั่นแหละทั้งหมดทั้งปวงนะคะในการติดต่อคอนแทคอะไรก็ตามเมื่อมีความเห็นไม่ลงรอยนะคะไพ่ก็จะบอกว่าอย่าหนีปัญหาจงกลับมาพูดคุยและเคลียร์ นะคะไพ่จะบอกให้คุณกลับมาพูดคุยนะเห็นไหมไพ่จะดีขึ้นทันทีเลย ถ้ามีการเจรจาพูดคุยนะคะในเรื่องการต่อรองการค้าขายอะไรก็ตามคุณจะได้เซ็นสัญญาค่ะไพ่ใบนี้แปลข้อตกลงร่วมมือเซ็นสัญญาและอยู่ตำแหน่งที่อยู่อาศัยนะคะแปลว่าที่บ้านครอบครัวท่านพ่อแม่สุขสบายดีรักใคร่กลมเกลียวนะคะญาติพี่น้องช่วยเหลือเกื้อกูลกันแต่ตำแหน่งบุตรตาบริวารท่านอาจจะเครียดหนึ่งถ้ามีลูกก็อาจจะเครียดเรื่องลูกในเรื่องของ การใช้จ่ายค่าเราเรียนหรือการวางแผนอนาคตให้เขาท่านจะเป็นคนที่เนี่ยดูอย่างไพ่ขยายคือเป็นคนเอาจริงเอาจังมองโลกในแง่บวก แล้วก็ หวังดีกับคนอื่นทำดีกับคนอื่นนะคะ อย่างกับลูกรักรักมากนะคะเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้นะคะอาจจะมีเกณฑ์ว่าอ้าวลูกท่านไปเรียนไกลบ้านไหมท่านห่วงใยเขาแบบนั้นก็ได้ไม่ได้พูดถึงขั้นเสียหายแต่ถ้าเป็นตำแหน่งลูกน้องบริวารอาจจะมีเกณฑ์เปลี่ยนลูกน้องใหม่เขาอาจจะมีความจำเป็นย้ายออก ลาออกเพราะไป ทำธุระส่วนตัวเขาทำธุรกิจหรือไปดูแลครอบครัวเขาก็ได้นะในตำแหน่งอาริไพ่บอกว่า ขจัดล้างปัญหาท่านไม่มีศัตรูค่ะทุกอย่างถูกชะล้างไปหมดแล้วความทุกข์ความโศกความเศร้าทั้งหลายจะถูกน้ำชะล้างออกไปในตำแหน่งคู่ครองแปลว่ารักและผูกพัน อาจจะทุกข์จะสุขจะเหนื่อยจะล้าก็ไม่มีการปล่อยกัน ร่วมทุกข์ร่วมสุขไปด้วยกันค่ะ ในตำแหน่ง สุขภาพสุขภาพแข็งแรงนะคะยกเว้นใครปรารถนาการตั้งครรภ์จะตั้งครรภ์ค่ะ ในตำแหน่งผู้หลักผู้ใหญ่ไพ่ใบนี้นะคะอย่าทำผิดกฎระเบียบนะผู้ใหญ่อาจจะเพ่งเล็งท่านได้ นะคะอะไรที่มันเป็นกฎข้อห้ามของบริษัทอืม หรือของคนในสังคมอืมในภาพจะเป็นการสูบบุหรี่หรือสูบอะไรก็แล้วแต่ละมันเป็นเรื่องของไม่ค่อยดีภาพลักษณ์ไม่ค่อยสวยผู้ใหญ่จะไม่ชอบเพราะนั้นท่านจะต้องละเลิก ในสิ่งที่คนอื่นมองแล้วมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนั่นเองนะคะ ในตำแหน่งการงานถึงยังไงท่านก็ยังมั่นคง นะ ยังมั่นคงกับการงานยังมีโอกาสเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งอยู่นะคะ ในตำแหน่งลาภโชคลาภโอ้โหแลกเปลี่ยนสินค้า เงินจากทำมาหากินก็ได้นะคะค้าขายทำธุรกิจอะไรปังมากเลยค่ะเงินจากโชคลาภก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ หมายเลขสิบหกก็โดดเด่นเนาะ อืม ในตำแหน่งสรุปค่ะห้าเก้าเลยนะคะ โชว์ผลงานค่ะการแบบเขาเรียกว่า พ่นออกมาเป็น เป็นไฟอ่ะมันแปลว่า คุณมีศักยภาพในตัวเอง มีความสามารถ เหนือคนอื่นโดดเด่นนะคุณจะได้รับการยอมรับจากผู้หลักผู้ใหญ่ ยังมีโอกาส support นะมีโอกาสเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งนะคะนั่นคือดวงคุณและยังแปลว่าคุณจะโชว์ความสามารถได้เงินได้รายได้เข้ามาเยอะมากๆมีลูกค้าต่อคิวที่จะมาใช้บริการก็ได้นะคะ อ่ะโอเคเรามาต่อด้วยดวงความรักค่ะ พลังงานดวงความรักคนมีคู่ค่ะ ไพ่สิบไม้ เด็กถือดาบ ไพ่พระสังฆราช เก้าเหรียญ ธรรมล้านคนมีคู่นะคะสถานการณ์ความรักของท่านนะ อาจารย์ยังมองความผูกพันนะความผูกพันสิบสิบไม้เนี่ยนะคะเป็นความรักความผูกพันที่มีต่อกันอย่างมากหรือท่านกับเขาอาจจะเป็นรักต่างวัยเขาอาจจะอายุน้อยกว่าท่านหรืออายุ ท่าน น้อยกว่าเขาก็ได้นะคะเป็นรักต่างวัยที่มองเห็นนะคะหรือเป็นพ่อม่ายลูกติดเป็นคนทางไกลคนละจังหวัดคนละประเทศ ที่ท่านดิวท่านคุยอยู่ณตอนนี้นะคะยังมีโอกาสดีๆที่เขาจะเดินทางมาเจอท่านนะเป็นไพ่เดินทางแล้วค่ะท่านรอเขาอยู่นะคะท่านจะได้ข่าวดีท่านจะมีความสุข กับความรักนะคะความรักท่านเป็นไปได้ค่ะเขายังรักและมั่นคงกับท่านอยู่นะพลังงานไพ่บอกอย่างนั้นเลยขอดูตัวเขาบ้างความรู้สึกของคนนั้นที่มีต่อคุณนะ ความรู้สึกเขาที่มีต่อคุณค่ะ คุณเป็นเป้าหมายที่เขาเลือกแล้ว เขาไม่มีวันเปลี่ยนใจเขาจะทุ่มเทจะมาหาคุณเร็วๆนี้โอ้โหมีโอกาสเป็นชาวต่างชาติก็เยอะเลยนะคะหรือเป็นทหารตำรวจเป็นผู้มีอิทธิพลเป็นคน ที่มีฐานะดีร่ำรวยเป็นเจ้าของธุรกิจก็เป็นไปได้ เป็นชาวราศีเมษชาวราศีกรกฎก็เป็นไปได้ ตุลกุมเมถุนก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะก็อาจจะเป็นตุลเหมือนท่านก็ได้ด้วยนะ อีกใบค่ะ เขาคนนี้รักนะรักท่านมากด้วยถ้าเขาอยู่ไกลเนี่ยเป็น action ของการเดินทาง ความมั่นอกมั่นใจ ในตัวท่านน่ะ รู้สึกดีใจมีความสุขที่ได้เจอและได้รักกับท่าน เขามั่นใจในตัวเขาเองมั่นใจในสิ่งที่เขาเลือกเสมอ ไม่มีวอกแวก เพราะเขา เทให้ท่านคนเดียวแล้วความรัก หยุดอยู่ที่ท่านแล้วไม่ไปไหนแล้วนะคะ ขอพลังงานเพิ่มค่ะแล้วยังไงต่อ ดื่มด่ำกับความสุข ตัดสินใจแน่วแน่ คุณเท่านั้นที่ฉันปรารถนา จะ support จะช่วยเหลือ จะปกป้องดูแลกางร่มให้เวลาฝนตกแดดออกก็ว่าไป ประกาศเปิดตัว มั่นหมายแต่งงานได้เลย กลับมาครั้งนี้ชัดเจนเท่านั้น Judgment กับ Justice เป็นเรื่องของความถูกต้อง ทางจริยธรรมคุณธรรมและทางกฎหมายด้วยเพราะฉะนั้นคุณกับเขาเป็นคู่กันค่ะคุณจะได้ข่าวดีแน่นอนในเรื่องข้อตกลงในเรื่องการใช้ชีวิตร่วมกันค่ะขอดูพลังงานความคิดความรู้สึก หัวใจเขาอยากบอกอะไรกับท่าน คนคนนี้อยากบอกอะไรกับท่านนะ อยากแต่งงานกับท่านเลยล่ะค่ะ โอ้โห อดทนไม่ได้แล้วอะไรประมาณนี้ รักและปรารถนาอย่างมาก โอ้โห จริงอะ engagement ยกระดับความสัมพันธ์ ปักนี้นะ ถ้าใครดีลกันมานานเนี่ยแต่งงานนะคะ ไม่ต้อง กังวลเลยนะคะ บางท่านอาจจะคิดมากจะเป็นไปได้ไหม เป็นไปได้ค่ะ เพราะเป้าหมายคือคุณเท่านั้น ไม่มีวันเปลี่ยนใจ โอ้โห แน่นอนค่ะ อยากอยู่กับคุณสองต่อสองนะคะ นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะ โอเค มาต่อด้วยดวงคนโสดค่ะ พลังงานดวงคนโสดชาวราศีตุลนะคะ ไพ่แปดดาบ เจ็บปวดทรมานใจ ในอดีต แต่ตอนนี้เข้มแข็ง แข็งแกร่ง โอ้โห ไพ่สี่ไม้ คุณกำลังเจอรักใหม่ๆแล้ว เขาเป็นคนดี เป็นคนมีฐานะ เป็นคนเก่งการเก่งงาน เป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงมากๆ เป็นเจ้าของธุรกิจ ร่ำรวย เป็นชาวต่างชาติก็ได้ คนโสดจะได้เจอแบบนั้น อาจจะเป็นคนเกิดวันอังคาร ก็ได้ วันเสาร์ก็ได้นะคะ ที่มองเห็น วันพุธกลางคืน คนโสดจะได้เจอ คนนี้จะเข้ามาเป็นคู่แท้ เพราะสีไม้เท้าคือสัญลักษณ์ของการมั่นหมายแต่งงานได้ หรือเขาเป็นคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูก็ได้ด้วย ธาตุลมตุลกุมเมถุนนะคะ คนโสดจะได้เจอแบบนั้น ขอพลังงานไพ่เพิ่มค่ะ เรื่องราวอะไรที่จะชักนำให้เกิดขึ้นกับดวงท่าน เก้าดาบ อย่าเครียด อย่าวิตกกังวล อืม เพราะบางครั้งคนโสดอาจจะยัง กินไม่ได้นอนไม่หลับเศร้าๆอยู่กับตัวเอง อาจจะคิดถึงอดีตก็ได้ แต่ก็พยายามลืมแล้วก็ การตัดสินใจการมุ่งมั่นไปข้างหน้าแล้ว ท่านจะเยียวยาตัวเองได้ในที่สุดนะคะ คนโสด คุณได้ไพ่ The Sun The Star เลยค่ะ นะ ไพ่จักรวาลเลย คุณจะดูแลและจะเข้มแข็ง จะรักตัวเองมากขึ้นแล้วค่ะ และจะมีใครเข้ามาไหม มีแน่นอนค่ะ หนึ่งไม้ อาจจะเป็นธาตุไฟ ธาตุน้ำ กรกฎพิจิกมีน ไฟเมษสิงห์ธนู โอ้โห มีความยกย่องให้เกียรติคุณ Empress คุณเป็นผู้หญิงของเขาที่เขาจะรักทนุถนอม คุณคนเดียวเท่านั้นที่เขาเลือกนะคะไพ่บอกงั้นเลยนะคนโสดจะได้เจอแบบนี้ท่านอาจจะได้เจอชาวราศีกันก็ได้นะ หรือชาวต่างชาติก็ได้นะคะโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกา นะคนโสดท่านมีเจอมีเกณฑ์ได้เดินทางไปเจอเจอกันด้วยนะคะ เขาไม่เดินทางมาท่านก็อาจจะเป็นฝ่ายเดินทางไป โดยที่เขาจะเป็นคน support ไม่ต้องห่วงเลยค่ะขอพลังงานไพ่เสริมค่ะ ขอไพ่ขยายเพิ่มนะคะ หนึ่งถ้วย ความรัก เป็นสิ่งที่งดงามสวยหรู ถ้าคุณตั้งใจจริงคุณมีเป้าหมายที่ ชัดเจนก็ไม่มีความดราม่าเกิดขึ้นเพราะเขารักและห่วงใยคุณเสมอนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคนโสดชาวตุลนะคะเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ